เรื่องจริงผ่านจอโซเชียลสแกน นำเสนอเรื่องจริงโดยแปรงสีฟันซิสเทมมา แบรนด์วีไลท์ ยาเกรกคู กลายเป็นกระแสที่พูดถึงกันในช่วงสัปดาห์ที่ผ่านมาสำหรับคดีเจ้าโจโก้ สุนัขสายพันธุ์ไซบีเรียนฮัสกี้ที่หลุดออกไปกัดเป็ดของชาวบ้านตายนับ สี่สิบ ตัว จนทำให้เจ้าของเป็ดและญาติญาติเกิดความไม่พอใจ พยายามหาทางออกกับปัญหานี้ แต่สุดท้ายภาพที่ออกมาเห็นเป็นเจ้าโจโก้มีบาดแผล และไม่รู้ว่าชะตากรรมหลังจากนั้นจะเป็นอย่างไร นี่คงเป็นคำถามที่ทำให้เกิดการรวมกลุ่มของคนรักสัตว์ในหลายพื้นที่ เพื่อแสดงพลังกระตุ้นเรียกร้องสิทธิทางกฎหมาย ตามพรบคุ้มครองสัตว์
ประมาณประมาณสิสามทุ่มเนี่ยกลางคืน
อ๋อครับผม
มีคนแจ้งว่าหมากัดเป็ดอยู่ในคอกก็เลยวิ่งกองอยู่เลยล่ะเป็ดนั่นสิกระจัดกระจายเลย
ครับ อืม
อยู่ในในคอกนี่ล่ะตามที่ลูก ลูกบอกเนาะ
ครับ
มันก็อยู่ในนี่ก็มันวิ่งมามันก็เห็นหมาอยู่ในนี่แหละแต่ที่นี่หมามันสิกระโจนใส่ลูกแล้วมันกัดเป็ดกองแล้วมันก็เลย มันก็เลยตัดสินใจฟันมันเผชิญหน้ากันมันจ้อง
อืม
มันก็เลยตัดสินใจถ้ามันเราไปตัดสินใจแบบนั้นมันก็สิมันก็สิกัดฮะเรามันว่าไปรู้แหละเขาในบ้านหมู่บ้านนี่แหละเขาว่าบ่แม่นหมาเขาล่ะจะเอาไปไหนก็เอาไป
อืม อ๋อ
แล้วที่นี่ก็ไปเอาหมามาพักอยู่แค่บ้านที่บ้าน
ครับ
ที่บ้านเจ้าของเป็ดนี่นะ
อา
ที่ในช่วงบ่าย ประมาณไม่ไม่ไม่แน่ใจไม่รู้เวลา
อืม
มันหมาเลยตายที่นี่ หมาตายแล้วก็ให้ให้ญาติเอาไปทิ้ง
อืม
มัน ทนบาดแผลไม่ไหวเอาไปทิ้งกองขยะหลุมหลุมขยะเทศบาล
อา
จ้ะ
ไปทิ้งตรงนั้นเลย
จ้ะ
อา ครับผม ใครเป็นคนเอาไปทิ้งบัดนี้
ญาติญาติอีกคนหนึ่ง
โจโก้เป็นสุนัขสายพันธุ์ไซบีเรียนฮัสกี้ที่ถูกเลี้ยงมาตั้งแต่เกิดจนปัจจุบันมันมีอายุ ห้า เดือนแล้ว และวันที่เกิดเหตุไม่มีใครอยู่บ้าน เจ้าของบ้านก็ไม่รู้ว่าเจ้าโจโก้หลุดออกจากรั้วบ้านไปได้ตั้งแต่เมื่อไหร่ ซึ่งเมื่อรู้เจ้าของก็พยายามออกตามหาแต่ไม่พบ จนเข้าวันที่สามถึงมารู้เรื่องราวทั้งหมดจากชาวบ้านที่อยู่ห่างออกไปอีกหมู่บ้านหนึ่ง
มีตาข่ายแล้วก็มีลวดหนามสามชั้นค่ะ กันไว้ไม่กลัวเขาออกไปค่ะ แต่ว่าครั้งหลังสุดตั้งเกิดเหตุไม่ทราบว่าออกตรงไหน
ยังไม่รู้ออกตรงไหน
คิดว่าออกตรงนี้จะเกาะตรงนี้ออกไป
จับเข้าไว้ค่ะ มัดเข้าไว้ อยากได้ค่าเสียหายก็มาเรียกเอา ฉันก็บอกหมื่นสองหมื่นก็ยอมชดใช้ให้ เรารับผิดชอบเพราะว่าเราผิดค่ะ เราไม่อยากให้เขาทำแบบนั้นเราสงสารเขามากเลย
อืม
จมูกเขานี่แหว่งโดนฟันขาก็โดนฟันหลังก็โดนฟันค่ะ
จากคดีนี้จะมีทางออกอย่างไรให้กับทั้งสองฝ่ายที่เป็นคู่กรณีกัน เพราะฝั่งเจ้าของเป็ดก็เรียกร้องค่าเสียหายจากการที่เจ้าโจโก้มากัดเป็ดตาย ส่วนทางเจ้าของโจโก้ได้แจ้งความดำเนินคดีกับญาติเจ้าของเป็ด หลังจากเอาเจ้าโจโก้ใส่กระสอบไป และมีการตั้งคำถามอีกมากมายเกี่ยวกับพรบคุ้มครองสัตว์ไปพบผู้รู้จริงครับ
ถ้าเกิดว่าในขณะที่ ที่มันกำลังกัดเป็ดอยู่เขาไล่ยังไงมันก็ไม่ไป จำเป็นเขาต้องฆ่าแต่ทีนี้มันกัดเป็ดเขาตายไปเป็นสิบสิบตัวแล้วมันวิ่งหนีแล้วพอมีคนมามันวิ่งหนีเลย นะ เจ้าของเนี่ยก็ยังตามไปยิงเนี่ยไอ้นี้ภาษากฎหมายเขาต้องถามว่าป้องกันตัวสมควรแก่เหตุไหมในกรณีอย่างนี้เราต้องดูเหตุการณ์ตาย นะครับว่าถ้าเขาฆ่ามันเนี่ย มันก็จะเป็นเหตุที่ที่เป็นการทารุณสัตว์เพราะไม่มีสิทธิ์ฆ่านะครับเพราะว่าจับไว้แล้วไม่สามารถไปทำลายใครอื่นได้แล้ว นะไอ้นี้เขาเขาจะมีความผิด ตามพรบทารุณสัตว์ไอ้นี้ต้องพิสูจน์ว่ามันตายเพราะอะไร นะครับเป็นการฆ่ามันหรือเปล่า ถ้าการฆ่านั้นฆ่าภายหลังจากที่จับได้แล้วนะก็จะมีความผิด ตามพรบทารุณสัตว์ ทีนี้ปัญหาว่าไม่เห็นซาก บอกเผาไปแล้วไปฝังก็ต้องไปขุดขึ้นมาถ้าจะพิสูจน์กันกฎหมายเขาบอกว่าผู้ใดครอบครองทรัพย์นั้นอยู่ มันหายไปต้องพิสูจน์ให้ได้ว่าตัวเองไม่ได้เอาไป ไอ้นี่ก็เหมือนกันถ้าเขาครอบครองสุนัขตัวนี้อยู่เขาต้องพิสูจน์ให้ได้ว่าเขาไม่ได้ฆ่ามัน ถ้าเขาพิสูจน์ไม่ได้เขาก็มีส่วนผิด กฎหมายใช้คำว่าผู้ใดครอบครองอยู่แล้วมีหน้าที่ดูแลรักษา แล้วไม่แล้วไม่รักษากฎหมายใช้คำว่าละเว้น นะครับ คือเป็นการกระทำเป็นการกระทำโดยเจตนาอย่างหนึ่ง คำว่าทารุณของกฎหมายฉบับนี้ก็คือ การรังแกมัน นะการรังแกมันการแกล้งมันนะครับโทษนี่นะครับเท่าเท่าที่เท่าที่มีเนี่ยก็ก็จะเป็นโทษจำคุกไม่เกินสองปีที่ว่านั้นนะครับแล้วก็ปรับไม่เกิน สี่หมื่น บาท
มีผู้พบเห็นสุนัขได้หนีตายมาที่บ้าน ก่อนที่จะมีญาติเจ้าของเป็ดมาจับตัวสุนัขตัวนั้นใส่กระสอบหายไป
มันจะอยู่ทางทิศทิศนี้ ครึ่งอ่ะตรงปากข้างบนน่ะแล้วก็แผลตรงขาบริเวณขาอยู่ประมาณห้าหกแผล
และนี่คือคลิปสุดท้ายก่อนที่จะหายไปจากบ้านอย่างไร้ร่องรอย ไม่เหลือแม้แต่ซาก คดีนี้ต่างฝ่ายยังคงต้องการค่าเสียหายและความเป็นธรรม ไม่ว่าจะเป็นเจ้าของเป็ดหรือเจ้าของเจ้าโจโก้ก็ตาม สุดท้ายก็ต้องเป็นหน้าที่ผู้รักษากฎหมายที่จะต้องจัดการคดีและนำตัวคนผิดมารับโทษให้ได้ครับ
บ้านป่าเมี่ยงหมู่ที่เจ็ดตำบลแจ้ซ้อนอำเภอเมืองปานตั้งอยู่บนยอดดอยสูงของจังหวัดลำปางกำลังประสบปัญหาด้านบริการสาธารณสุขทั้งค่ายาค่าหมอถือว่าเป็นค่าใช้จ่ายที่ค่อนข้างสูงถ้าหากเปรียบเทียบกับรายได้ของครัวเรือนแม้การเจ็บป่วยเพียงเล็กน้อยถ้าหากว่าไม่ได้รับการรักษาปล่อยทิ้งไว้ก็อาจจะกลายเป็นเจ็บป่วยเรื้อรังจนนำไปสู่การเสียชีวิตได้ วันนี้โตโยต้าคนจริงสร้างสุขปีสองมีทางออกให้กับชาวบ้านที่ไม่สามารถเข้าถึงบริการด้านสาธารณสุขครับไปติดตามชมกันครับ
โตโยต้าคนจริงสร้างสุขปีสอง
บ้านป่าเมี่ยงหมู่เจ็ดตำบลแจ้ซ้อนอำเภอเมืองปานแห่งนี้นะครับตั้งอยู่บนยอดเขาสูงของจังหวัดลำปางอาชีพหลักของชาวบ้านก็คือการทำไร่ชาและก็สวนเมี่ยงแต่ชาวบ้านเนี่ยจะมีรายได้ในช่วง เจ็ดถึงแปด เดือนในฤดูการเก็บเกี่ยวเท่านั้นนะครับหลังจากนี้ สี่ถึงห้า เดือนเนี่ยชาวบ้านต้องเข้าป่าเพื่อไปหาไม้มาทำฟืนเพื่อเตรียมเป็นเชื้อเพลิงในการนึ่งใบเมี่ยงอบใบชาในปีต่อไปนั่นเอง
ช่วงฤดูฝนนะครับยุงกัดไข้เลือดออกนี้มีประจำคือชุมชนบ้านผมมันอยู่ในป่านะครับเวลาเจ็บป่วยนะครับโดยมากจะ ไม่ค่อยจะไปหาหมอเท่าไหร่เพราะว่าหนึ่งคือถนนจะลำบากฝนถ้าฝนตกก็ถนนลื่นครับบางทีก็ดินสไลด์ทับถนนนะครับก็เสี่ยงเกี่ยวกับการเกิดอุบัติเหตุนะครับชาวบ้านไปไม่ได้ก็ต้องหาซื้อยากันเองที่ในร้านค้านะครับ
ทีมงานโตโยต้าคนจริงสร้างสุขปีสองและจิตอาสาได้ลงสำรวจพื้นที่พบว่าเมื่อชาวบ้านที่อาศัยอยู่ในหมู่บ้านเล็กๆบนยอดดอยสูงแห่งนี้เกิดอาการเจ็บป่วยเล็กน้อยก็จะซื้อยาแผนปัจจุบันตามร้านขายของชำในหมู่บ้านมารับประทานเองซึ่งเสี่ยงกับยาที่ไม่ได้มาตรฐานหมดอายุหรือไม่ตรงตามอาการของโรคเนื่องจากภายในหมู่บ้านไม่มีสถานพยาบาล และการเดินทางไปรักษาเมื่อเจ็บป่วยแต่ละครั้งจะต้องเดินทางลงเขาไปยังโรงพยาบาลส่งเสริมสุขภาพประจำตำบลที่ห่างจากหมู่บ้านกว่า ยี่สิบห้า กิโลเมตรทำให้ต้องเสียค่าใช้จ่ายในการเดินทางและการว่าจ้างรถค่อนข้างสูงเมื่อเทียบกับรายได้
อาชีพหลักของเราก็คือเก็บเมี่ยงค่ะ ต้องไปแต่เช้าเลยค่ะ จนถึงเย็นห้าหกโมงค่ะ ถึงจะเข้าบ้าน ปัญหาที่เกิดกับชาวบ้านก็คือการปวดหัวเข่าแล้วก็เจ็บตรงแขนเนี่ยค่ะเพราะเราใช้แรงงานทั้งวันค่ะ มันไม่ได้หยุดเลยค่ะ
ช่วงฝนตกเอ๊ะถ้าเป็นไข้อย่างไข้หนักๆนี่ก็ต้องเอายาอย่างบรรเทาไว้ก่อนที่ว่าเบาบางแล้วก็เอาถึงเอาหารถไปโรงพยาบาลครับ
ทีมงานและจิตอาสาจึงได้ข้อสรุปว่าความต้องการเบื้องต้นของชาวบ้านคือยารักษาโรคพื้นฐานสำหรับบำบัดและเยียวยาความเจ็บป่วยที่สามารถทำเองได้อย่างง่ายๆโดยไม่ต้องซื้อหาหรือบรรเทาอาการได้โดยไม่ต้องเดินทางไปรักษายังสถานพยาบาลที่ต้องเสียทั้งเงินและเวลาทำมาหากิน
ตอนนี้นะครับผมอยู่ที่มหาวิทยาลัยแม่โจ้แล้วนะครับและกำลังจะเดินทางไปที่คณะผลิตกรรมการเกษตรสาขาวิทยาการสมุนไพรครับโดยการเดินทางในครั้งนี้เนี่ยผมจะไปพูดคุยกับอาจารย์นะครับในการหาองค์ประกอบองค์ความรู้ทางด้านสมุนไพรแล้วก็วิธีการทำสมุนไพรขั้นพื้นฐานครับ
ที่เราเตรียมไว้อันดับแรกที่เราใช้ก็คือยาหม่องสมุนไพรจากจากเสลดพังพอนตัวเมียนะครับอันที่สองคือสเปรย์ตะไคร้หอมใช้กันยุงนะครับอันที่สามคือยาห้ารากที่เป็นยาแก้ไข้นะแก้ไข้แก้ไข้หวัดทางสาธารณสุขก็ได้มีการส่งเสริมในพื้นที่ต่างๆแล้วก็ทางเราเองนะทางสาขาวิทยาการสมุนไพรเนี่ยเราก็ออกไปบริการวิชาการให้แก่ชุมชนหลายชุมชนมาแล้วนะครับ
ทีมนักศึกษาและจิตอาสาโตโยต้าคนจริงสร้างสุขปีสองต่างตั้งอกตั้งใจตระเตรียมความรู้ให้พร้อมซักซ้อมให้เข้าใจอย่างถ่องแท้ในเรื่องการทำยาพื้นฐานเบื้องต้นเพื่อที่จะได้ไปถ่ายทอดให้กับชาวบ้านได้อย่างครบครันถูกต้องและปลอดภัยที่สุด นอกจากการทำยาสมุนไพรเบื้องต้นแล้วอาจารย์สุภักดิ์จะให้ความรู้เรื่องการนำสมุนไพรมาปรุงเป็นอาหารเพื่อสร้างเสริมสุขภาพให้กับชาวบ้านด้วยและจะนำต้นกล้าของสมุนไพรพื้นฐานที่จำเป็นสำหรับการทำยาที่ได้รับการบัญญัติอยู่ในบัญชียาหลักแห่งชาติมาให้ชาวบ้านได้ปลูกเพื่อใช้เป็นวัตถุดิบทำยาต่อไปครับ
เราได้นำความรู้ที่เราได้เรียนมานำไปเผยแพร่ก็ซึ่งถือว่าเป็นวัตถุประสงค์หนึ่งของการที่เรามาเรียนสมุนไพรตรงนี้อยู่แล้วค่ะ
เขาก็ได้ความรู้เกี่ยวกับทางด้านสมุนไพรเพิ่มขึ้นครับแล้วก็ได้ทั้งผลิตภัณฑ์ที่เขาสามารถทำเองได้
องค์ความรู้เรื่องสมุนไพรและนวัตกรรมด้านยาสมุนไพรที่ได้มาตรฐานปลอดภัยและเป็นที่ยอมรับและทีมงานจิตอาสาโตโยต้าคนจริงสร้างสุขปีสองตอนนี้ก็พร้อมแล้วนะครับที่จะลงพื้นที่ไปแก้ไขปัญหาด้านยารักษาโรคและสร้างความยั่งยืนทางคุณภาพชีวิตด้านยาให้กับชุมชนบ้านป่าเมี่ยงจังหวัดลำปางติดตามชมปฏิบัติการสร้างสุขกันต่อในสัปดาห์หน้าครับ
หากคุณผู้ชมมีใจรักด้านจิตอาสาทางรายการเรื่องจริงผ่านจอกำลังเปิดรับสมัครจิตอาสาเข้าร่วมกับโครงการโตโยต้าคนจริงสร้างสุขปีสองโดยสามารถดูรายละเอียดได้ทาง ดับเบิลยู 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 ดอท ไทยเรียลทีวี ดอท คอม ครับ
บทเรียนจากธรรมชาติภัยฟ้าผ่าที่ทุกคนต้องรู้เท่าทัน
ถ้าเกิดฟ้าผ่าแบบนี้แล้วเรายืนแบบนี้เนี่ย อาจจะไม่ตาย แต่ถ้ายืนแบบนี้เนี่ย โอกาสตายสูง
เรื่องจริงผ่านจอ